สวัสดีครับแล้ววันนี้ครับก็อยู่กับแซงอีกครั้งนะครับผมสำหรับอีกหนึ่งงานดีนะครับผมที่จัดขึ้นในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับผมโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร จัดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีณลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยของเรานั่นเองนะครับวันที่ 25-27 กุมภาพันธ์และ 4-6 มีนาคมนั่นเองนะครับผมสำหรับงานดีๆแบบนี้นะครับผมในงานจะมีอะไรบ้างนั้นต้องติดตามกันเพราะว่าเดี๋ยวแซงจะพาไปเดินชมแต่ละบูธแต่ละร้านกัน ซึ่งในงานนี้เขาบอกว่าจะมีการจัดจำหน่ายครับเป็นผลิตภัณฑ์ ตามโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุน พัฒนาบทบาทสตรี ทั้งสินค้าจากกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่กู้ยืมเงินนะครับประเภทเงินทุนหมุนเวียนและสินค้าโอท็อปจากผู้ประกอบการจังหวัดสมุทรสาครทั้งอาหารเครื่องดื่มและเครื่องแต่งกายกว่า 20 ล้านนะครับผมจะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่นะครับผมหัวหน้าพัฒนาการจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านสันลิสาม่วงใหม่สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้หัวหน้าพูดถึงนะครับที่มาที่ไปของโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสตรีกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ากรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้สนับสนุน
ครับ
การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะในระดับจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ครับ
จังหวัดสมุทรสาครเราเนี่ยก็มีสตรีนะคะที่อายุตั้งแต่
ครับ
ถึง 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ครับ
สมัครเป็นสมาชิก
ครับ
นะคะ สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับ
แล้วก็กองทุนเนี่ยก็จะมี เงิน
ครับ
นะคะ เงินที่เรียกว่าเงินทุนหมุนเวียน
อ๋อ
สำหรับให้สมาชิก ผู้ไปประกอบอาชีพ
เป็นเหมือนเป็นกองทุนเพื่อสนับสนุนนั่นเอง
ใช
ครับผมอ๋อ
่นะคะเงื่อนไขคือต้องเอาไปทำอาชีพนะ
<laughs> ประกอบอาชีพอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่เอาไปใช้หนี้นอกระบบไม่ได้
ครับผม เรามีการคัดจากอะไรบ้างครับหัวหน้า
ก็คือสตรีเขาต้องรวมตัวกัน 3 คน
ครับ สามคนขึ้นไป
นะคะ ค่ะ
ครับ
รวมตัวกัน 3 คนแล้วก็เขียนโครงการ
ครับ อ่า
นะคะ ต้องเป็นสมาชิก
ครับ
ต้องมีถิ่นที่อยู่อาศัย
ครับ
ที่นี่ไม่น้อยกว่า 6 เดือน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เขียนโครงการไปยื่นที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ
ครับ
ทุกอำเภอ
ได้หมดเลยถ้าไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมือง
ใช่บ้านแพ้วกระทุ่มแบนใช่ใช่ค่ะ
บ้านแพ้วกระทุ่มแบนได้หมดเลยอ๋อนะครับผมแล้วสำหรับอีกหนึ่งงานกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยคือเราก็จะมีส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นคนที่เรียกว่าเป็น
สมาชิกกู้เงินไปใช่กู้เอาไปทำ
สมาชิกที่กู้เงินไปนี่แหละก็จะมาออกบูธออกร้านกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ผมเห็นแบบว่าอย่างที่ สวยๆเลยก็จะมีทั้งผ้าไทยกับร้านชนะนัทนะครับผมแล้วก็รวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะครับผมเดี๋ยวให้หัวหน้าฝากถึงโครงการนี้นิดนึงครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็โครงการนี้นะคะก็เป็น ผลสำเร็จนะคะของกลุ่ม สตรีที่กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปประกอบอาชีพ
ครับ
นะคะเราก็ส่งเสริมให้เขามีช่องทางการตลาดมากขึ้น
ครับ
อาชีพที่เขากู้เราไปเขาก็จะได้มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
นั้นตรงนี้เนี่ยก็ฝาก ทุกท่านนะคะทั้งชาวสมุทรสาครนะคะแล้วก็
ครับ
นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสมุทรสาครนะคะ
ครับ ครับ
ก็แวะมาให้กำลังใจนะคะเยี่ยมชมสินค้าแล้วก็เลือกซื้อสินค้ารับรองได้ว่าสินค้ามีคุณภาพทุกบูธเลยค่ะ
ถูกต้องครับผมเองก็มีโอกาสได้แอบเดินชิมบางบูธมาแล้ว <laughs> อร่อยมากๆแล้วก็รวมถึงสินค้าแต่ละบูธนี่คือมีคุณภาพดีตามที่หัวหน้าบอกเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณกับหัวหน้ามากๆนะครับผมที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับขอบพระคุณครับหัวหน้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับกับชนานัทผ้าไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับบูธของเราเนี่ยครับผมมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็เป็นผ้าไทยนะคะ
ครับ
ทีนี้ผ้าไทยของชนานัทเนี่ยจะเป็นผ้าไทยที่แบบว่า
ครับ
แตกต่างจาก
ครับ
ดั้งเดิมนะคะดั้งเดิมผ้าไทยของเราเนี่ยจะเรียบร้อย
อ่า ครับ
จะเป็นผ้าถุงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันควรจะร่วมสมัย
ครับ ครับ ครับ
ชนานัทก็เลยเอามาดีไซน์ใหม่อย่างเช่น
ครับ
กระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็มาเป็นในเรื่องของ เป็นกระโปรงป้ายใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าจะแบบวัยรุ่นก็ใส่ได้
ครับ อืม ครับ
นะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะเป็นกระโปรงแบบจีบรอบตัวแบบนี้นะคะตรงนี้จะเป็นลายขอบพระราชทาน
อ๋อ อืม ครับ
ฟ้าหญิงสิริวัณวลีด้วย
ครับผมซึ่งสำหรับอีกหนึ่งโครงการดีๆอย่างสำหรับชนานัทผ้าไทยเนี่ยก็จะมีโครงการคือโครงการเด็กวาดผู้ใหญ่ปักใช่ไหมครับโครงการนี้พูดถึงยังไงบ้างครับ
โครงการนี้เนื่องมาจากวิกฤตเราสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าช่วงที่เป็นโควิดนี้เด็กก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
ครับ ครับ
ไปมากก็จะชอบซุกซนไปตามเรื่อง
ครับ
ตามภาษาเด็ก
ครับ
เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็มองดูแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรให้มันดีสักอย่างหนึ่งให้เด็กพวกนี้ได้มีอะไรทำ
ครับ ครับ
ก็เลยเรียกเขามารวมกลุ่มกันก็ว่าอะไรวาดไปเลย
อืม
ทีนี้ก็เลยมาคิดว่างั้นเราอยู่บ้านเราอยู่ชายทะเลนี่
ครับ
เราก็อยู่กับทะเลนะมันก็มีปลา มีอะไรวาดปลาก็แล้วกันง่ายๆวาดเป็นไหมทุกคนก็วาดปลาขึ้นมา
ครับ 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 ครับ
สวยงามมาก ก็มาเกิดเป็นไอเดียว่าถ้าเด็กมันวาดได้แล้วเราจะมาทำอะไรต่อก็มานึกถึง
อืม
คุณชนานะได้หนูแดงเขาทำผ้าไทยอยู่เกี่ยวกับเสื้อผ้าก็เลย
ครับ ครับ
พูดคุยกันว่าถ้าเรามันตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยหนูแดงคิดยังไงจะทำให้มัน
อืม
เป็นอะไรขึ้นมาได้
คือง่ายๆเลยก็คือโครงการนี้เราก็คือจะให้เด็กวาดเป็นรูปวาดพอเด็กวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้ผู้ใหญ่เอามาปักลงบนในลายเสื้อนั่นเองซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่อย่างเช่นปลาก็จะมีปลาในรูปแบบของเด็กๆนะซึ่งน่ารักมากนะครับผมเดี๋ยวเราอินเสิร์ตไปแล้วเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกันเพราะว่าผ้าน่ารักมากนะครับผมและนอกจากโครงการดีๆแบบนี้แล้วนะครับเราจะมีส่วนของลายปลาทูซึ่งเป็นลายของจังหวัดสมุทรสาคร ลายมะพร้าวซึ่งเป็นของบ้านแพ้วแล้วก็ลายกล้วยไม้ซึ่งเป็นของกระทุ่มแบนนั่นเองนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอให้ทางร้านชนานัทผ้าไทยนะครับผมได้ฝากถึงทางเราไว้นิดนึงช่องทางการติดต่ออย่างไรบ้างครับ
ช่องทางติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตรงได้ค่ะ
ครับ ครับ
0852233225 ค่ะ
ครับ
เพจนะคะเพจผ้าไทยชนานัทค่ะและ
ครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัวก็จะเป็นชนานัทหนูแดงค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอเลยใครที่จดไม่ทันนะโอเคนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับนะชนานัทผ้าไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมจากสวนชุติมาใช่ไหมครับสวัสดีครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์จากสวนมามีอะไรมาบ้างครับ
ค่ะวันนี้มาจากสวนชุติมาอยู่ที่อำแพงนะคะวันนี้ก็จะมีผลไม้สดนะคะ
ครับ ครับ
ฝรั่งสวนฝรั่งกิมจูนะคะค่ะชมพู่แล้วก็มะม่วงสดจากสวนบ้านแพ้วเลยค่ะ
ครับ ชอบตัวมะม่วงสดเพราะว่าอะไรไหมวันนี้เขามาพร้อมกับน้ำปลาหวาน
ใช่ค่ะ
นะครับแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วเพราะว่าน้ำปลาหวานของเขาไม่ได้มีแค่น้ำปลาหวานปกติแต่เขาใส่กุ้งแห้งดูดิยิ่งพูดน้ำลายยิ่งแตกขอชิมเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
มาตรงไหนดีอันนี้
ใช่ค่ะ
นะ เดี๋ยวให้ดูกันขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่า
นี่มาดูนี่ใกล้ๆมาใกล้ๆครับ นี่คือน้ำปลาหวานของเขานะฮะโห คือตักมาแล้วเจอแต่แบบ
เครื่องแน่นๆเลยค่ะ
กุ้งอ่ะ ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยมา น้ำลายแตกตามผมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอลองก่อน คือมันกินไปแล้วมันเจอจากกุ้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
กุ้งแห้งก็ ของสมุทรสาคร
ใช่ค่ะ
น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลของบ้านแพ้ว
แพ้ว น้ำตาลสดบ้านแพ้วเลยค่ะ
อร่อยจริงๆปกติที่สวนอะไรบ้างฮะ
ที่สวนปกติก็จะมีพุทรานมสดนะคะลูกใหญ่แล้วก็มี มะม่วงมีฝรั่งกิมจูค่ะฝรั่งกิมจูที่สวนชุติมาเนี่ยจะเป็นฝรั่งกิมจูขายน้ำผึ้ง หรือว่าเขาเรียกว่าสุยมี่อะค่ะ
ครับ
หวานกรอบแล้วก็อร่อย
ครับ
ส่วนเราก็เป็นแหล่งเชิงท่องเที่ยวด้วยค่ะเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็อยากจะให้เชิญนักท่องเที่ยวเข้าสวนได้ค่ะ
อ๋อคือที่สวนสามารถไปเที่ยวได้
เที่ยวได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นบอกเบอร์โทรที่อยู่เลยฮะ
ได้ค่ะสวนชุติมานะคะอยู่อำแพงตำบลอำแพงนะคะ เป็น สวนชุติมานี่ทำฝรั่งนะคะอยากให้เชิญไปเที่ยวกันนะคะค่ะ
พิธีกรเต็มปากอยู่ ฝากติดตามด้วยละกันก็ไปเจอกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆกับพี่
ค่ะ ชุติมาค่ะ
ยุติมาอ๋อสวนชุติมาพี่ยุติมานั่นเองนะฮะเจ้าของสวนนะครับ
ใช่ค่ะ เจ้าของสวนมาเองค่ะ
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ 0804254555 ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันได้
ค่ะ
รับรองว่าได้กินทั้งของอร่อยมีขายที่สวนด้วย
มีค่ะ
อร่อยจริงๆ
ค่ะ
ทั้งผลไม้ก็สดน้ำปลาหวานก็เด็ดนะฮะแล้วก็มีทั้งมะพร้าวอีก
มะพร้าวน้ำหอมด้วยค่ะ
นะครับผมก็ไปกันได้ที่สวนชุติมาครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมดีๆนะครับผมซึ่งจัดขึ้นนะฮะที่จังหวัดสมุทรสาครของเรานั่นเองนะครับผมงานดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกครั้งต่อไปนะฮะในวันไหนต้องติดตามกันนะครับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ มีแก้มเป็นบนตรงนี้บนหาดทรายมีลูกสะใภ้คือแม่